เราจะมาดู การทำงานของคำสั่ง move register ตัวหนึ่งไปยังอีกตัวหนึ่ง ก็ register ตัวนี้เป็น LS 374ภายในเป็น D flip flop ต่อกับ buffer อยู่จำนวน 8 ชุด ก็เดี๋ยวพอเราจะเริ่ม move เราจะ add ค่าเข้ามา ให้ค่าเนี่ยวิ่งจาก output ย้อนกลับมาที่ D โดยเราจะทำการปิด buffer ไว้ก่อน พอเราปิด buffer ไว้ค่าจะวิ่งมา หลังจากนั้นพอค่ามาอยู่ที่ D เราจะเคาะติ๊กหนึ่งครั้ง เพื่อให้ค่าที่อยู่ที่ D เนี่ยวิ่งมาอยู่ที่ Q พอค่าอยู่ที่ Q ก็แสดงว่าเราเนี่ยเก็บค่าไว้ใน buffer ได้ไว้ใน register ตัวนี้สำเร็จแล้ว เราจะทำการ move แล้วก็เอาสายไฟเนี่ย ยกมาจิ้มกับ output ของอีกตัวหนึ่งตัวที่เราต้องการจะ move ไป ทีนี้พอเราจิ้มปุ๊บ เราปิด buffer ตัวนี้ไว้ เปิด buffer ตัวแรกให้ข้อมูลวิ่งออกมา มาเข้าที่นี้ แล้ว buffer ปิดอยู่มันก็จะวิ่งมาเข้าที่ D เหมือนเดิม แล้วเราก็เคาะติ๊กหนึ่งครั้ง ให้ค่า D เนี่ยมาเก็บที่ Q แล้วอันนี้ก็คือสำเร็จแล้วกระบวนการ move ข้อมูล ถ้าเราจะข้อมูลไปใช้เราก็เปิด buffer ให้ข้อมูลวิ่งออกมา อันนี้ก็คือส่วนของตัววงจร สีน้ำเงินเป็น 4 บิตแรก add 0 สีเหลืองเป็น 4 บิตหลัง add 1 เอาไว้ ก็ ปิด buffer ก่อนลืม add เอาไว้ คราวนี้ทำการเคาะติ๊กหนึ่งครั้ง ตอนนี้ข้อมูลอยู่ที่ D ได้เข้าไปอยู่ใน Q แล้วเพราะเราเคาะติ๊กไว้ จากนั้นเราก็จะเอาสายไฟทั้งหมดเนี่ยยก ไปเชื่อมต่อกับ register ตัวอื่น เอาเป็นตัวที่สองแล้วกัน4 บิตบน ตอนนี้พอเราต่อสายเสร็จ เราก็เปิด buffer ข้อมูลก็จะวิ่ง มาเข้าที่ register ตัวนี้ ซึ่งปิด buffer ไว้อยู่ ก็วิ่งย้อนมาที่ D จากนั้นพอวิ่งมาย้อนมาที่ D แล้วก็เคาะติ๊กหนึ่งครั้ง ข้อมูลก็จะถูกเก็บไว้ในคิว คราวนี้เราจะยกสายพวกนี้ออก เพื่อให้เรามั่นใจว่าข้อมูลที่เราวัดเนี่ยมัน เกิดจากการที่เราเก็บเอาไว้ในตัวนี้จริงๆ พอเราจะวัดแล้วก็เปิด buffer ข้างบนเป็น 1 ข้างล่างเป็น 0 จิ้มข้างบนไฟต้องติด 4 output บน ข้างล่างต้องไม่ติด
อืมได้แล้ว
โอเคครับ การทำงานของการ move ก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณครับ